สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำธูปและเทียนปักกระทงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะเริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำไม้แหลมแล้วก็เทียนนะคะ มาประกอบเข้ากันค่ะ โดยฝั่งไม้แหลมนะคะ ที่เป็นลักษณะมุมแหลมแบบนี้ เราจะสอดเข้าไปตรงส่วนของด้านล่างของเทียนค่ะ สอดเข้าไปตรงใจกลางเลยนะคะ ค่อยๆหมุนดันเข้าไประวังเทียนหักนะคะจากนั้นนะคะให้นำเทปใสมาพันให้รอบค่ะทำย้ำสักสองครั้งค่ะนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ จากนั้นค่ะให้นำฟอลเทปมาเลยค่ะ แล้วก็พันฟอลเทปให้ได้ขนาด สองเซนติเมตรนะคะนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในส่วนของเทียนในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะในส่วนของธูปค่ะ เราจะตัดตรงส่วนของ อ่า ด้านปลายของธูปนะคะ โดยเหลือตรงส่วนตรงไม้ตรงนี้นะคะ ตรงส่วนของก้านเขาตรงนี้ไว้เพียงหนึ่งเซนติเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็นำไม้แหลมมาเลยค่ะ แล้วก็ประกบเข้าไปตรงส่วนของไม้แหลมนะคะ โดยเว้นระยะตรงส่วนของด้านปลายตรงนี้ไว้เพียงหนึ่งเซนติเมตรนะคะ หรือว่าให้เหลือตรงส่วนด้านบนตรงนี้น้อยที่สุดค่ะ เพราะว่าเวลาเราประกอบเข้าไปในส่วนของ อ่า ของดอกของเขาแล้วนะคะ จะได้มองไม่เห็นตรงส่วนของปลายไม้ค่ะ นะคะ เมื่อเราประกบเข้าไปในลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็นำเทปใสมาพันรัดให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นก็นำฟอลเทปมาพันรอบค่ะ พันให้ได้ระยะสองเซนติเมตรเหมือนกันค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของธูปและเทียนในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำในส่วนของริบบิ้นนะคะ มาตัด แล้วก็มาประดับเข้ากับขั้วชบานะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะกลีบแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นนะคะ มาตัดให้ได้ความยาว หนึ่งนิ้ว จำนวนห้าเส้น จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดด้านปลายหนึ่งฝั่งให้เป็นลักษณะมุมแหลมแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ตรงส่วนของกลีบเลี้ยงนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ตามชอบนะคะ วิธีการตัดค่ะ ให้เพื่อนๆนำเส้นริบบิ้นนะคะ เรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้น จากนั้นนะคะ ตัดปลายตรงส่วนด้านบนตรงนี้ให้เป็นลักษณะมุมโค้งค่ะ นะคะ จากนั้นอีกหนึ่งฝั่งนะคะ เราก็พลิกกลับด้าน แล้วก็ ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันค่ะ แบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ตรงส่วนด้านล่างตรงนี้ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นค่ะ ด้านปลายทั้งสองฝั่งนะคะ เราก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมเฉียงเล็กน้อยค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาตัดเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเพียงสองเส้นนะคะ แล้วก็อีกสามเส้นก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเราตัดได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำตรงส่วนของเส้นริบบิ้นตรงนี้นะคะ มาประกอบเข้ากับขั้วชบา ในส่วนของขั้วชบานะคะ ตรงส่วนของรูหรือว่าช่องว่างตรงกลางตรงนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ขยายรูของเขาก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราสอดไม้แหลมเข้าไปจะได้สอดง่ายนะคะ โดยใช้ปลายกรรไกรหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นลักษณะแหลมๆนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็หมุนขยายช่องของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตรงส่วนของกลีบที่เราเตรียมไว้นะคะ มาประกอบเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ตรงส่วนของแนวเส้นริบบิ้นจะมีลักษณะมุมโค้งแบบนี้ เราจะหันมุมโค้งนะคะ ขึ้นด้านบน จากนั้นเราจะยิงกาวร้อนเข้าไปตรงส่วนที่เราตัด ที่เป็นลักษณะปลายเฉียงแบบนี้นะคะ ยิงกาวเข้าไปเพียงเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ติดเข้าไปที่ขั้วชบาค่ะ จัดระยะให้ได้ตามชอบเลยนะคะ นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ เราก็ติดในรูปแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทั้งห้ากลีบค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะเดียวกันทั้งห้ากลีบเลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของกลีบดอกด้านบนทั้งสองชั้นในลักษณะนี้นะคะ วิธีการทำให้เพื่อนๆนำเส้นริบบิ้นนะคะ มาตัดให้ได้ความยาว หนึ่งนิ้วครึ่ง จำนวนสิบเส้นนะคะ จากนั้นนะคะ หนึ่งฝั่งเราก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมโค้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งก็เต็มก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมเฉียงแบบนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้ปาจะตัดเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูสองเส้นนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะ เรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันค่ะ จากนั้นด้านปลายด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมโค้งนะคะ และอีกหนึ่งฝั่งก็พลิกกลับด้าน ก็ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นตรงส่วนของด้านปลายที่เราตัดเป็นมุมตรงตรงนี้ เราก็พลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมเฉียงทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ ทำในรูปแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทั้งสี่เส้น โทษทีค่ะ จนกว่าจะครบทั้งสิบเส้นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตรงส่วนของกลีบดอกด้านบนมาประกอบเข้ากับขั้วชบาค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆนำในส่วนของกลีบด้านบนชั้นที่หนึ่งมาเลยค่ะ จากนั้นลักษณะการยิงกาวก็จะเป็นการยิงแบบ กลีบเลี้ยงตรงนี้นะคะ เป็นการยิงในรูปแบบเดียวกัน ก็คือการหันฝั่งแนวโค้งของเส้นริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้ จากนั้นก็ยิงกาวตรงส่วนของด้านปลายแหลมฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งขวานี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ติดเข้าไปที่กลีบเลี้ยงนะคะ โดยการติดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ เนี่ยค่ะ จัดระยะมุมดอกให้ได้ตามความสวยงาม ระยะตรงส่วนด้านปลายนะคะ ในการเว้นให้เพื่อนๆวัดระยะเอาตามชอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็กดบีบให้แน่น ติดในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ ในชั้นที่หนึ่งจนกว่าจะครบทั้งห้ากลีบเลยค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ทั้งห้ากลีบค่ะ และต่อไปค่ะในส่วนของกลีบชั้นที่สองค่ะ เราก็ยิงกาวในลักษณะเดียวกันนะคะ จากนั้นชั้นที่สองนะคะ เราจะติดสลับช่องกันค่ะ เพื่อนๆจะจัดระยะตรงส่วนของปลายกลีบให้ได้เท่ากันหรือว่าจะตัดโทษทีค่ะ จะติดให้สูงกว่าก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามชอบค่ะ นะคะ ชั้นที่สองนะคะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ จนกว่าจะครบทั้งห้ากลีบค่ะ โดยการสลับช่องกันไปนะคะ นะคะ จัดระยะให้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อติดในส่วนของชั้นที่สองครบทั้งห้ากลีบแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำดอกไม้ของเรานะคะ มาประกอบเข้ากับธูปและเทียน ในส่วนของอีกหนึ่งดอกนะคะ ปาก็ทำเตรียมไว้แล้ว ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ทั้งสองดอกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำตรงส่วนของธูปหรือว่าเทียนก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามสะดวกจากนั้นนะคะ เราก็จะสอดตรงส่วนของด้านปลายไม้นะคะ เข้าไปตรงกึ่งกลางของขั้วชบาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดันไม้ลงไปให้สุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นำฟอลลาเทปมาพันค่ะ พันให้ชิดกับฐานตรงส่วนของคอดอกตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงส่วนของธูปนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และต่อไปในส่วนของเทียนค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ จากนั้นก็นำฟอลเทปมาพันค่ะ ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองดอกก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ